การเลี้ยงปลาสวายในบ่อดิน การเลี้ยงปลาสวายในแต่ละแห่งยังมีความแตกต่างกันมากในหลายๆเรื่อง เช่น วิธีการเลี้ยง การให้อาหาร การจัดการการเจริญเติบโตของปลาเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม การเลี้ยงปลาสวายในบ่อดิน โดยทั่วไปนั้นควรยึดหลักดังนี้บ่อและการเตรียมบ่อ บ่อควรมีขนาดเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ขึ้นไป มีความลึกประมาณสองเมตร ลักษณะของบ่อเลี้ยงปลาสวายไม่จำเป็นต้องมีชานบ่อ เพราะปลาสวายไม่วางไข่ในที่ตื้น แต่ควรจะทำขอบบ่อให้เทลาดเล็กน้อย และมีชานคอยไว้เพื่อไม่ให้ดินพังทลายลงในบ่อ ซึ่งจะทำให้บ่อตื้นเขิน การเตรียมบ่อนั้นถ้าเป็นบ่อขุดใหม่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเลน และเชื้อโรคที่ตกค้างอยู่ในบ่อ แต่ในบ่อใหม่จะมีอาหารธรรมชาติอยู่น้อย และมักมีปัญหาเรื่องดินเป็นกรดหากดินและน้ำมีค่า พี เอช ต่ำกว่า หกจุดห้า จะต้องใช้ปูนขาวหว่านในทั่วบ่อในอัตรา สี่สิบถึงหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อปรับสภาพดินและน้ำระบายน้ำเข้าบ่อให้ได้ระดับ สิบ เซนติเมตร และทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ จากนั้นใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ แล้วเพิ่มน้ำให้ได้ระดับ ห้าสิบ เซนติเมตร ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วัน น้ำในบ่อก็จะเริ่มมีสีเขียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีอาหารธรรมชาติเกิดขึ้นภายในบ่อเลี้ยงแล้ว จึงจะเพิ่มน้ำให้ได้ระดับที่ต้องการ ก็คือประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร บ่อเลี้ยงก็พร้อมที่จะปล่อยปลาลงเลี้ยงได้ กรณีที่เป็นบ่อเก่าหรือบ่อที่เคยผ่านการเลี้ยงปลามาแล้ว การเตรียมบ่อเริ่มจากจับปลาในบ่อออกให้หมด กำจัดวัชพืชและพันไม้น้ำต่างๆออกให้หมด สูบน้ำออกให้แห้ง ตากแดดทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน ลอกเลนสีดำที่ส่งกลิ่นเหม็นออกให้มากที่สุด ตกแต่งบ่อเล็กน้อย ใส่ปูนขาวในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อฆ่าเชื้อโรค พยาธิ และปรับสภาพความเป็นกรดของดิน จากนั้นตากบ่อทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์ แล้วจึงเริ่มระบายน้ำเข้าบ่อ แล้วใส่ปุ๋ยเหมือนกับบ่อที่ขุดใหม่ อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการเติมน้ำเข้าบ่อทุกครั้ง ควรจะกรองด้วยตะแกรงหรืออวนสีฟ้า เพื่อป้องกันศัตรูปลาเข้ามาในบ่อเลี้ยง พันธุ์ปลาและอัตราการปล่อย ในการเลือกพันธุ์ปลาที่จะนำมาเลี้ยงนั้น ควรคัดปลาที่สมบูรณ์ ไม่มีแผล ตาไม่บอด ไม่แคระแกรน หรือพิการและปราศจากโรค นอกจากนี้ต้องคัดปลาที่มีขนาดไล่เลี่ยกัน ปล่อยลงเลี้ยงในบ่อเดียวกัน เพราะถ้าหากปล่อยปลาที่มีขนาดตัวแตกต่างกัน ปลาที่โตกว่าก็จะแย่งอาหารจากปลาตัวเล็กและเมื่อถึงเวลาจับขายทำให้มีปัญหาเรื่องขนาดของปลาไม่สม่ำเสมอ อาจถูกกดราคาลงได้ ลูกพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยลงเลี้ยง ควรมีขนาดค่อนข้างโต คือประมาณ ห้าถึงสิบสอง เซนติเมตร โดยปล่อยในอัตรา สองถึงสาม ตัวต่อตารางเมตร บ่อหนึ่งไร่ก็จะปล่อยประมาณ สาม พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ตัว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณและคุณภาพของอาหารที่ใช้เลี้ยง อาหารปลาสวายเป็นปลาที่กินอาหารง่าย สามารถกินได้ทั้งเนื้อสัตว์และพืชผัก แต่ปลาสวายจะชอบกินอาหารพวกเนื้อสัตว์มากกว่าพืชผัก ซึ่งอาหารที่ใช้เลี้ยงปลาสวายก็จะแยกออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง อาหารธรรมชาติที่มีอยู่ในบ่อเลี้ยง ได้แก่พวกพืชและสัตว์ขนาดเล็กที่อยู่ในน้ำ เช่นตะไคร่น้ำ แหน ตัวอ่อนของแมลง ตัวแมลงเล็กๆ ลูกหอย ไส้เดือน หนอน เป็นต้น ถ้าหากจะเพิ่มอาหารธรรมชาติก็ให้ใส่ปุ๋ยคอกลงไปในบ่อ สอง อาหารสมทบ เนื่องจากอาหารธรรมชาติที่มีอยู่ในบ่อนั้นไม่เพียงพอกับจำนวนปลาที่เลี้ยง จึงจำเป็นต้องให้อาหารสมทบเพิ่มเติม เพื่อเร่งให้ปลาเจริญเติบโตเร็วขึ้น ซึ่งอาหารสมทบของปลาสวายก็ได้แก่ ผักต่างๆและแหน เช่นผักบุ้ง ผักกาด และเศษผักต่างๆ ใช้โปรยให้ปลากินสดๆ รำใช้คลุกกับน้ำข้าวที่เย็นแล้ว หรือถ้าปนกับผักและปลาป่นได้ก็ยิ่งดี คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปั้นเป็นก้อนแล้วโยนให้ปลากินปลายข้าวต้มให้สุกแล้วปนกับผักหรือปลาป่น แต่ผักและปลาป่นไม่ต้องต้ม ปั้นเป็นก้อนๆโยนให้ปลากิน กากถั่วเหลืองทำให้ละเอียดผสมกับรำแล้วโรยให้ปลากินดิบๆ กากมะพร้าวโปรยให้ปลากินดิบๆ เศษเนื้อให้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วโยนให้ปลากินดิบๆ หอยต่างๆ ให้นำมาทุบเปลือกแล้วแกะเอาแต่เนื้อให้ปลากินปลาต่างๆ ถ้าเป็นปลาขนาดใหญ่ให้แกะเนื้อปลามาสับเป็นชิ้นๆ แต่ถ้าเป็นปลาขนาดเล็กก็ให้กินทั้งตัว ระยะเวลาการเลี้ยง การเลี้ยงปลาสวายในบ่อดินจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือน ปลาสวายจะมีขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งเป็นขนาดที่จำหน่ายได้ในท้องตลาดทั่วไป หรือหากอยากได้ราคาสูงขึ้นก็เลี้ยงต่อไปอีก ปลาขนาดโตขึ้นก็จะมีราคาที่สูงขึ้น โดยราคาขายปากบ่อโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท ส่วนราคาตามตลาดก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท โดยราคานั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลานะครับ ครับ เหล่านี้ก็เป็นแนวทางการเลี้ยงปลาสวายในบ่อดินที่ได้รวบรวมข้อมูลมาฝากกัน ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางเบื้องต้นให้ท่านที่สนใจนำไปต่อยอดได้นะครับ สวัสดีครับ